ừ <laughs> <laughs> อคนดูดูเราอ่ะมึงมือแต่เล่นกลอกแหนแต่คนดูดูเราอ่ะทําไม่บอกให้วงก็ฟางมดีๆไม่ใช่าวคนดูคนดูคนดูเราอ่ะทำไมอ่ะดีแล้วตายแล้วม่อคิดจะวางได้เหรอเนี่ยมมืแต่เล่นกล้องเมื่อกี้เนี่ยโโห ว้าเลยเนี่ยน่าเสียดายจริงเชียวเค่องขเจ๋งมากนะที่ทําได้ขนาดนี้คือจริงจริงแ่วนนะผมเอาจริงนะพี่นิดครั้งแรกเองนะผมก็วางได้แต่ผมเล่นเพื่อเป็นทางหาจริงเมื่อกี้ผมกล่าวว่าวางด้วยมือเดียวด้วยซ้ำแล้วนี่ก็บังคับให้เหงื่อแตกเต็มท่าถูกต้องเพื่อเอาทางหาถูกต้องดังนั้นนะครับสีน้ำเงินทำให้สำเร็จนะครับแต่ตอนนี้สีน้ำเงินก็ยังนำอยู่สองต่อหนึ่งคะแนน คุณจะเรียกเท่าไหร่50เชี่ยวมาแต่ถ้าคุณทำได้คุณแค่เสมอนะไม่เป็นไรอ้าวแค่นั้นขอแค่ป๋องชนหน่อยนิกี้เก่งมากลูกนี่แค่นี้พอนิกกี้ลงมาห้าสิบแล้วคนบอกทางผมไม่ต้องการใครนี่พ่อมาเอามาฮะเฮ้ยที่ห้าสิบถาดคุณพร้อมไหมครับพร้อมครับถ้าพร้อมแล้ว ยกยกยกขึ้นมยกขึ้นนิกกี้ยกขึ้นมายกเว้ยยกนมาวาไปมาไปมา Come on Baby เข้ามาระวังนะเขาปวอยู่นะสาย้าย้าย้ายมาเดินมาเดินมาเดินหน้ามาเดินหน้า Go Go ยกขา ยกขายกขายกข่ายยกขายกขาขึ้นยกขาขึ้นใจเย็นนะเดินมาเดินหน้าเดินหน้ามาก่อนเดินหน้ามองบนมองบนไว้มองบนไว้อยี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเก้าแทเก้าแทมโอเคไม่ได้ไม่ได้ระวังแล้วระวังแล้วทุกคนไม่ขู่โดงหัวชนเลยเดี๋ยวนะข้ามเล็กข้ามเล็กข้ามเล็กเบี้ยวอยู่นะเบี้ยวอยู่นิดหนึ่งช้าๆช้าๆช้าๆข้ามเล็กข้ามเล็กนายข้า

ก้าวหนึ่งก่อนก้าหนึ่งแล้วก็ยกขางวยาวเออไปเลยไปเลยยายวยกข้างข้างข้างซ้ายยาวๆยกขึ้นยาวยาวดีมากไปทางไหพ่อเก่มากเปิดไฟเล้ซ้ายฟลก่อเปิดไฟเลื้ซ้ายก่อนเ้้าก็ตเล็กไลเก็ก็เลอกกเกเลกเเก ทำไดมครับข้ามาข้ามาเก่งมากนี่คือเดยวมาลู้นะมาเก้าตามเดินมาเดินมาสองเก้าตรงเี้าสองเก้าสองเก้าสูงก้าสูงเก้าสอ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 งเ้าสองแก้า แต่เมื่อกี้ดูภาพช้านะมันก็เลยทิ้งมามานะพ่อเอาตัวเข้าได้ไหมล่ะแล้วดิกี้เข้ามาช่วยมันล่อมันลงไปผังหนุนแต่หนูเลยอาบลงอากลายไปช่วยเหลอพิศนากผู้ต้องขังไม่แจกไว้ที่นี่หรอเแจกปุ้ง